การดูแลดอกมะม่วงในแต่ละช่วงมีรายละเอียดอย่างไรบ้างวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็มาอธิบายในส่วนของ การทำช่อมะม่วงนะครับว่าการดูแล ช่อมะม่วงในแต่ละช่วงเนี่ย จะต้องมีการดูแลอย่างไรบ้างนะครับเพื่อที่เราจะได้มีความหวังในการที่ว่าปีนี้เราจะมีมะม่วงเอาไว้รับประทานเองนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีหลายคนผิดหวังในเรื่องของการที่ว่าเจอเพลี้ยจักจั่นเข้าทำลาย ดอกมะม่วงจนเสียหาย 100% เลยคือพูดง่ายๆลูกก็ไม่ได้กิน ใบก็เกิดเป็นสีดำ แล้วก็ช่อม่วงเนี่ยเสียหายเหี่ยวแห้งเสียหายหมดเลยปีนี้เราจะ ทำให้เกิดการติดผล เรียกว่า ได้ สำหรับคนที่บำรุงกันมาตั้งแต่ต้นปีนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าผมมาอธิบายในช่วงของจะติดดอกอยู่แล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าผมทำวิดีโอลงมาตลอดนะครับตั้งแต่การดูแลต้นหลังจากการตัดแต่งหรืออะไรเนี่ยเรามีวิดีโอหมดแล้วแต่วันนี้อยากให้มันเน้นว่า เมื่อเราเห็นการแทงดอกมะม่วงออกมานะครับเราจะต้องดูแลเขายังไงประคบประหงมยังไงเพื่อให้เขา ติดลูกนะครับแล้วก็มีผลผลิตในช่วงที่ เมษาพฤษภาเนี่ยให้เราได้รับประทานมะม่วงที่เกิดจากการปลูกของเราเองนะครับวันนี้จะพามาดูต้นมะม่วงที่เริ่มแทงช่อแล้วนะครับแล้วก็มีหลายรุ่น ช่วงนี้เองจะได้เอาเป็นตัวอย่างสำหรับ ให้สมาชิกเนี่ยเอาไปดูในของตัวเองว่าในแต่ละช่วงดอกเนี่ยจะต้องมีการดูแลอย่างไรบ้างบำรุงเขาอย่างไรบ้างนะครับเริ่มจาก ช่วงแรกก่อนเลยนะครับว่า เราจะรู้ได้ยังไง ว่า ต้นมะม่วงเราเนี่ยจะแทงช่อดอกนะครับต้องบอกว่า เดือยไก่ที่เวลาภาษาคนทำมะม่วงเนี่ยเขาบอกว่าช่วงแทงเดือยไก่นะครับกับแทงยอดอ่อนจะต่างกันอ่ะดูต้นยู่เหวินก่อนนะครับการแทงยอดอ่อนนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจะเป็นลักษณะเนี่ยคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะแทงดอกคราวนี้ผมจะเทียบให้ดูนะครับระหว่างแทงดอกกับแทง ยอดใหม่เนี่ยจะต่างกันแบบนี้จะเกิดเป็นยอดใหม่นะครับแล้วก็จะแตกออกมาให้เป็นยอดใหม่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้า ปลายกิ่งเขาเรียกกันว่าเดือยไก่เนี่ยเดี๋ยวมาดูตรงนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนนะครับ นั่นคือการที่จะเริ่มติดผลของมะม่วงก็คือเราเรียกว่าช่วงของเดือยไก่นี่ครับเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้จะเป็นเขาเรียกว่าช่วงเดือยไก่ออกมานะครับตัวนี้จะเป็นช่อมะม่วงนะครับ ช่วงแรกเป็นช่วงเดือยไก่ต้องมีการดูแลอย่างไร เมื่อเราเห็นเขาแทงแบบนี้ออกมาอันนี้อธิบายให้เห็นชัดเจนแล้วนะครับ เพราะว่านะเป็นช่วงที่พอเป็นเดือยไก่เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเป็นช่วงดอกที่เขาจะดันดอกออกมาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะเอาที่ตัวอย่างที่ชัดๆเดือยไก่ให้เห็นกันชัดๆแต่ตรงนี้ก็น่าจะเห็นชัดเนาะตากล้องเนี่ยที่มันเป็นเดือยไก่งอๆอยู่นะครับ แต่ผมลองดูข้างบนก่อน จะได้เห็นตัวอย่างนี่แหละตรงนี้แหละจะได้ไม่ต้องไปปีนนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับนี่ให้เห็น2อัน ตรงนี้ก็ได้จะได้ชัดๆนี่เป็นตัวอย่างเดือยไก่นะครับเดี๋ยวให้ลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆเอากล้องเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ทุกท่านจะได้เห็นว่า อันนี้คือช่วงแรกที่มะม่วงเราเนี่ยจะแทง ช่อดอกมาแบบนี้นะครับเขาเรียกเป็นช่วงเดือยไก่การบำรุงช่วงนี้ทำอะไรบ้างหนึ่งครับ ใส่ปุ๋ยห้ามลืมเลยก็คือปุ๋ยที่ต้องบำรุงเขาก็คือ8 24 24นะครับ ส่วนที่2คือ ห้ามไปรดน้ำ จน มันเกิดการเฉอะแฉะที่บริเวณต้นนะครับช่วงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเขามีในส่วนของความชื้นหรือมีน้ำอยู่ในบริเวณต้นที่เราได้มีการลดน้ำมาอยู่บ้างแล้วก็คือเขาเรียกว่าการโชยน้ำนะครับ ให้น้ำได้ ห้ามขาดน้ำด้วยในช่วงนี้ไม่งั้น ช่อเนี่ยอาจจะ เป็นในเรื่องของการช่อแห้งแล้วก็ไม่ติด ช่อขึ้นมานะครับก็คือถ้ามันแห้งแล้งจนเกินไปจนต้นเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะรับได้เนี่ยเขาก็จะไม่ติดลูกนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการโชยน้ำหลายท่านถามผมมาว่าไอการโชยน้ำที่ผมอธิบายเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดก๊อกให้ดูนะครับ เพื่อที่จะได้ดูว่าไอตัวอย่างการโชยน้ำผมเนี่ยทำยังไงการโชยน้ำคือแบบเป็นแบบนี้นะครับ คือเรา ฉีดน้ำไปบริเวณต้นเป็นแบบนี้ครับ ให้บริเวณต้นเป็นแบบนี้การโชยน้ำลงไปเนี่ยก็คือเราอ่ะ ให้ ปุ๋ยสูตร8 24 24ไปแล้วเราก็โชยน้ำแบบนี้ครับ นี่คือการโชยน้ำนะครับเพื่อให้ปุ๋ยเนี่ยมันละลายลงไปส่วนในเรื่องของการลดน้ำก็คือเอาไปใส่โคนแบบนี้เลยแล้วก็ทำให้น้ำมันท่วม บริเวณโคนแบบนี้ไม่ควรทำนะครับในช่วงที่ออกดอกแล้วก็ช่วงดอกบานนะครับเนี่ยถ้าแบบนี้เรียกลดน้ำถ้าที่ผมทำแบบนี้ แบบแรกก็คือเรียกการโชยน้ำจะได้ไปทำได้อย่างถูกต้องนะครับใส่ปุ๋ยไปก่อนนะครับแล้วก็โชยน้ำเพื่อให้ปุ๋ยละลายลงไปที่ต้นนะครับ อันนี้คือ การดูแลช่วงแรกนะครับช่วงเดือยไก่นะครับช่วงที่2คือ พอช่วงช่อดอกเริ่มแทงฉัดออกมาเดี๋ยวผมหาก่อนในต้นนี้น่าจะมีอยู่เดี๋ยวผมเห็นอยู่ นี่ครับตากล้องมาตรงนี้ครับ อันนี้คือช่วงดอกที่2อันนี้อาจจะไม่สมบูรณ์เนาะเพราะว่า นี่เดี๋ยวเรามุดมาตรงนี้ดีกว่า อาจจะอยู่ในดงหน่อยนี่ครับ ช่วงเดือยไก่อันนี้จะใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงกับตะกี้ที่เราไปดูเนี่ยครับเดือยไก่ นี่เสร็จแล้วก็จะมาสู่ช่วงที่2ก็คือเป็นช่วงนี้ เราจะเริ่มเห็นดอกแล้วใช่ไหมครับ ช่วงนี้เองนะครับถ้าเกิดใครสามารถที่จะให้ในเรื่องของสารป้องกันได้นะครับก็ควรจะให้ป้องกันไว้เลยเช่นสาร อะมิดาคลอพิดนะครับ และสารอะซีทามิพิดสามารถที่จะใช้ได้ทั้งแบบผงและแบบน้ำนะครับฉีดพ่นเพื่อป้องกันไม่ให้เพลี้ยจักจั่นเข้ามาอยู่นะครับ ส่วนอีกอันนึงที่ผสมเข้าไปในถังเดียวกันเพื่อเพิ่มในเรื่องของการติดผลนะครับ ก็คือ แคลเซียมโบรอนนะครับอันนี้คือช่วงดอกที่2นะครับอันนี้เริ่มให้สารป้องกันเพลี้ยจักจั่นได้เลยมาช่วงดอกที่3นะครับแบบนี้ เริ่มก็คือการแทงฉัตรที่ออกมาสุดแล้วนะครับตรงนี้เองเนี่ย จะเป็นจุดพีคเลยก็คือช่วงนี้เองนี่แหละเพลี้ยจักจั่นจะเริ่มเข้ามานะครับ สารที่พ่นไปที่ผมบอกนะครับจะอยู่ได้15วันเมื่อครบ15วันให้เรามาพ่นป้องกันอีกเน้นว่าให้พ่นช่วงนี้นะครับ พ่นช่วงดอก ที่กำลัง ตูม ทุก ช่อนะครับแต่ถ้าเกิดบานแล้วเนี่ยให้หยุดพ่นไปก่อนนะครับแต่ถ้า เรา ไม่ได้ เขาเรียกว่าพบแมลงศัตรูพืชก็ใช้ระยะเวลาอยู่ที่15วันนะครับนี่ครับเป็นระยะดอกที่ตูมทั้งหมดนะครับอันนี้คือสุดละสุดฉัตร อันนี้มาสู่ช่วงที่ตะกี้3แล้วเนาะอันนี้มาสู่ช่วงที่4นะครับนี่คือ ดอกช่วงที่4นะครับคือ เริ่มบาน นะครับเริ่มบาน แล้วก็จะทยอยบานขึ้นไปแบบนี้ตรงนี้เองเนี่ยจะมีแมลงเข้ามาผสมเกสรนะครับในช่วงเช้า แต่ถ้าเรานับระยะเวลาที่เราพ่นสารมาแล้ว ยังครอบคลุมในช่วงของดอกบานอยู่เนี่ยเราก็ยังไม่ต้องมายุ่งนะครับ แล้วก็รอให้เขาบานจนหมดนะครับแล้วก็เริ่มเป็นติดผลเท่าหัวไม้ขีดเนี่ยเราค่อยกลับมาพ่นสารป้องกันนะครับก็ยังใช้สารป้องกันตัวเดิมเพราะว่ามันจะสามารถป้องกันเพลี้ยไฟได้นะครับก็คือสารอิมิดาคลอพิดนะครับกับอะซีทามิพิดเนี่ยสามารถป้องกันเพลี้ยไฟได้นะครับ ส่วน ในการที่ถ้าหากพบว่าเพลี้ยจักจั่นเข้ามาช่วงดอกบาน 100% แบบนี้นะครับก็สามารถที่จะพ่นสารตัวเดิมนี่แหละ กำจัดได้นะครับสามารถสลับใช้นะครับบางทีถ้าพ่นอะซีทามิพิดไปแล้วรอบหน้าเราก็ใช้เป็นอิมิดาคลอพิดนะครับสลับกันไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่สารเร่งประสิทธิภาพเพื่อให้มันเกิดการเกาะติดตามช่อนะครับไม่ให้เพลี้ยจักจั่นเนี่ยมาดูดกินน้ำเลี้ยงของช่อมะม่วงเราได้นะครับวันนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้สำหรับการดูแล ช่อมะม่วงในแต่ละช่วงนะครับเพราะว่า ปีนี้เองอยากให้หลายท่านที่ปลูกมะม่วงไปนะครับแล้วก็ทำตามเทคนิคที่สวนเราเนี่ยได้มีการลงไปนะครับอยากให้ติดผลนะครับแล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จเพราะว่า ปีที่แล้วหลายท่านเนี่ยก็ดู ในเรื่องของวิดีโอที่ลงไป ที่อาจจะยังไม่ครอบคลุมในเรื่องของระยะดอกในแต่ละช่วงเนี่ยเขาก็ไปทำแล้วก็ติดผลกันหลายท่านนะครับแล้วก็ส่งมาให้ดู สำหรับความสำเร็จที่เขาเอาไปทำตามสวนนะครับก็มีหลายท่านที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็ปีนี้อยากจะ เอามาแชร์อีกนะครับจะได้ทำได้ทันท่วงทีแล้วก็ได้มีมะม่วงติดผลเอาไว้รับประทานกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ